Oh my god คือเราไม่ได้แบบชอบอาหารที่มันเป็นพวกอาหารเบอร์เกอร์หรือคาร์โบไฮเดรตเยอะๆอะไรเงี้ยนะคะ ความสะอาด สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพทแล้วก็ Patty Hong Channel นะคะ วันนี้นะคะแพทก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่แพทได้ไปเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะมาแชร์ว่าเออมันเจอประสบการณ์อะไรมั่งความเป็นอยู่ด้วยการเรียนด้วยอะไรต่างๆนะคะ ก็คือเรามาเริ่มกันที่การเรียนก่อนละกัน ก็คือแพทเรียนภาษาอังกฤษนะคะที่ Stafford House London นะคะ ก็คือก็คือเราก็จ้างเอเจนต์เหมือนคนอื่นนั่นแหละทำไมถึงเลือก Stafford House เพราะว่าเหมือนเอาจริงอันนี้ไม่รู้อะไรเลย คือแค่เอเจนต์แบบ list มาให้ดู เพราะว่าเราอ่ะบอกว่าเราอ่ะอยากอยู่ลอนดอนอ่าที่จริงอ่าการไปเรียนภาษาอังกฤษนะคะ มีหลายเมืองมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคมบริดจ์ไบรตันอ่าลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์อะไรต่างๆนะคะ แต่คือที่แพทเลือกลอนดอนเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะเป็นเด็กบ้านนอก เราก็อยากไปเจอความซีวิไลซ์คือเราอยากเห็นแบบอ่าความแบบ civilization อะไรเงี้ย เออเราก็เลยเลือกที่จะไปลอนดอน พอไปถึงก็คือ <laughs> oh my god คือมันมีความวุ่นวายมาก คือลอนดอนคือมันจะทุกคนก็จะรีบกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือมันก็คล้ายอ่านึกถึงกรุงเทพบ้านเราละกันประมาณนั้น โอเคค่ะ ก็มาพูดกันต่อเรื่องการเรียนนะคะ ก็คอร์สที่แพทเรียนนะคะเป็น intensive นะคะคอร์สนะคะ เป็น level intermediate นะคะ หรือว่า บี วัน บวก ก็การเรียนจะแบ่งเป็นตั้งแต่ เอ หนึ่ง ถึง ซี สอง เอ หนึ่ง ก็คือจะเป็นต่ำสุด ซี สอง ก็คือสูงสุดนะคะ ส่วนแพทอยู่ที่ บี หนึ่ง บวกนะคะ เป็น intermediate class นะคะ การเรียนของแพทนะคะเฉพาะคลาสแพทนะคะ ก็จะเป็นเรียนเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงยี่สิบนะคะ แล้วก็เบรก ยี่สิบ นาทีก็เป็นมาต่อช่วงบ่าย ช่วงบ่ายจะเป็นโมดูลและจะเป็นช่วงเช้าจะเป็นคลาสหลักก็จะเป็นฟังพูดอ่านเขียนต่างๆ grammar นะคะ ส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นเหมือนที่เราเลือกไปว่าเราเลือกอะไรอะไรเงี้ย อืม ช่วงบ่ายของแพทเป็นเที่ยงสี่สิบถึงบ่ายโมงสี่สิบนะคะ เป็นหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็คือฟรี แพทก็ไปเที่ยว <laughs> เที่ยวทุกวัน ก็คือนอกจากนี้แล้วนะ่ะก็จะมีคลาสอื่นๆอีกให้เราได้เลือกอย่างเช่น ถ้าใครอยากมาเรียน business หรือว่าอยากมาเรียน ไอ เอล อย่างเงี้ย ก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็การเรียนที่นู่นก็จะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใช่ไหมอ่า ก็จะมีทั้งเรียนทั้งฟังพูดอ่านเขียน ก่อนเรียนก็จะมีการวัดระดับความรู้ก่อนว่าเราอยู่ระดับไหน ถ้าสมมติว่าเรียนไปแล้วรู้สึกว่าเออมันง่ายสำหรับเรา เราสามารถขอเขาแบบ up level ไปได้ หรือถ้าเรียนแล้วรู้สึกว่ามันยากเราสามารถ up ลงมาก็ได้นะคะ วันศุกร์จะมีการ สอบ วัดระดับ ภาษาไม่ใช่ มันเป็นเหมือนการสอบ วัดเฉยๆอ่ะ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่ก็ ก็มีแหละ อืม วันศุกร์ก็จะมีการสอบนะคะ แล้วก็วันศุกร์ก็จะมี อ่า เขาเรียกอะไร เป็นพิธี graduation ceremony อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ คือก็จะเหมือนแบบทุกคนก็จะมานั่งตรง อ่า เขาเรียกไง โรงอาหาร แล้วก็เขาก็จะประกาศว่าคนนี้ได้แบบสำเร็จ คอร์สนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะ การเรียนที่นู่นก็คือชิลมากนะคะ ก็ จะเออเอาจริงมันก็ยากนะ แต่มันสำหรับเลเวลที่แพทเรียนอะแพทรู้สึกว่าแพทอยู่เลเวลเนี้ยแหละ เพราะว่าการที่เราไปเรียนอะเรารู้สึกว่า มันก็มีอันที่เราไม่ได้ เออ แล้วมันก็มีอันที่เราได้ ซึ่งมันก็คละๆกันไป ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเรียนแล้วเรารู้เรื่องทั้งหมดเลย มันก็อาจจะไม่challenge เรา เออ ว่าเราจะมาเรียนทำไม หรือถ้าเรียนแล้วมันยากไปเราก็คงปวดหัว แต่แพทว่าอันเนี้ยมันกำลังโอเค แล้วก็เพื่อนก็เหมือนอยู่แบบเลเวลเดียวกัน เออ อะไรที่เราไม่รู้นางก็อาจจะรู้ อะไรที่เรารู้นางก็อาจจะไม่รู้อะไรเงี้ย คือมันแพทว่ามันลงตัวที่เลเวลนี้สำหรับแพทนะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราเรียนไปเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันยากหรือมันง่าย เราสามารถบอกบอกให้เขาแบบเปลี่ยนเลเวลได้นะคะ ก็คือเราจะมาเรียน เมื่อไหร่ก็ได้ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เป็นอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม ก็คือสมมติว่าคุณอยากมาเรียนหนึ่งอาทิตย์ คุณก็ทำวีซ่าเข้ามาเรียนหนึ่งอาทิตย์ได้ แต่คือสำหรับคนไทยอ่ะมันก็ไม่ค่อยคุ้มถูกไหม กว่าจะทำวีซ่าเสร็จกว่าจะอะไรเรามาแค่เดือนเดียวเองเหรออะไรอย่างเงี้ย เอ้ยเรามาแค่อาทิตย์เดียวเองเหรออะไรเงี้ย แต่ที่จริงแล้วก็คือเขาก็เป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปก็คือเริ่มอาทิตย์ใหม่เขาก็จะเริ่มแบบเปลี่ยนบทเรียนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องกลัวว่าเราจะแบบเรียนไม่ทันเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ อ่าของแพทนะคะ ก็ไปอยู่ที่นั่นถึงเดือนครึ่งนะคะในการเรียนแล้วก็อยู่ต่ออีกสิบวัน ก็คือเดือนครึ่งถามว่าได้อะไรไหม มันก็เรียกว่าได้แต่ว่าระยะเวลามันก็ยังน้อยอยู่นะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสอยู่นานๆกว่านี้ก็จะดีกว่าอะไรเงี้ย อืม ก็แนะนำให้อยู่นานกว่านี้นะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดีกว่าไม่มาเลยแหละ เอาง่ายๆ เพราะว่าเราก็จะได้แบบประสบการณ์ด้วย ได้ใช้ English กับ native อะไรเงี้ย ได้เพื่อนได้สังคมคือมันสนุกมากเลย ถ้าเกิดว่าใครแบบมีงบมาก็แนะนำให้มานะคะ การอยู่หอนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะอยู่แบบ host หรือแบบอยู่เป็นหอพัก แต่ถ้าอายุยังไม่ถึงไม่แน่ใจว่าสิบแปดมั้งสิบแปดหรือสิบเก้าอะไรสักอย่าง ก็คือจะต้องอยู่แบบ host หรือถ้าแบบเด็กกว่านั้นก็คืออาจจะต้องเป็นแบบแคมป์นักเรียนเลยอะไรเงี้ย ก็คือที่จริงแล้วการมาเรียนภาษาอังกฤษที่อังกฤษของแพทนะคะ ก็คือทุกคนสามารถมาได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุมากหรืออายุน้อย อายุน้อยสุดน่าจะแบบ จะไม่ได้น่าจะประถมอ่ะ เออ ก็คือสามารถมาได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบ เอ้ย เราจะไม่มีเพื่อนหรืออะไร หรือเราจะดูแก่จนเกินไปอย่างแพท อย่างแพทเนี้ย แพทก็เจอคนที่อายุมากกว่าแพทหลายคนอยู่เหมือนกัน แล้วก็เจอน้องๆที่แบบว่าอยู่มหาลัยมาซัมเมอร์อะไรเงี้ย ก็เจอเหมือนกันนะคะ การอยู่ก็จะมีการอยู่หอกับการอยู่ host ใช่ไหม การอยู่หอข้อดีก็คือมันอิสระถูกไหม ส่วนข้อเสียก็คือมันก็จะแพงกว่าอะไรเงี้ย อ่า แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบฝึกภาษากับ host ที่เขาเป็น native เลยอะไรเงี้ย ส่วนการอยู่ host ข้อเสียก็คือมันร้อยพ่อพันแม่ <laughs> ถูกไหม ถ้าเรามาเจอ host ไม่ดีอ่ะ มันก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดี แล้วมันก็ต้องมีปัญหาตีกันนู่นนี่นั่นหยุมหัวกันอะไรเงี้ย ก็คือด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราอายุเยอะแล้วอ่ะ เราแบบเราไม่น่าจะยอมใครอะไรได้ เราก็เลยแบบเลือกที่จะอยู่หอ ก็หอของแพท แพทก็เคยแบบรีวิวไปแล้วนะคะ ลองไปย้อนดูคลิปนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายระหว่างเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอ เอาเอาแค่หอกับค่าเรียนนะคะ อยู่ที่แสนเจ็ดนะคะ ประมาณแสนเจ็ดนะคะ อันเนี้ยไม่รวมตั๋วเครื่องบิน ไม่รวมค่ากินค่าอยู่ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าค่าใช้จ่ายของแต่ละทุกคนเลย แต่ที่แพทไปถามถามมานะคะ เดือนหนึ่งเขาจะใช้อยู่ประมาณที่สี่หมื่นอ่ะ อันนี้ก็คือแบบ basic ทั่วไป หรือถ้าใช้เยอะช้อปปิ้งเยอะก็อาจจะสูงขึ้นอะไรเงี้ย แต่สำหรับแพทก็คือเกิน <laughs> การใช้ชีวิตที่นู่นนะคะ ก็จะบอกว่าของที่นู่นแพงมาก แพงแบบแพงมากแม่แพงแบบไม่รู้จะเอาอะไรมาแพงนักหนา คือแบบมันแพงมากอ่ะ คือแบบโคตรแพง แล้วคือแบบด้วยความที่มันเป็นประเทศชาวเกาะด้วย มันเป็นเป็นเกาะอะไรเงี้ย คือทุกอย่างแพงมากจริงๆ แต่ค่าแรงเขาก็อาจจะแบบได้มั้ง แต่คือเราเราเป็นคนไทยไง ค่าค่าแรงเราไม่ได้แบบสูงขนาดนั้น เราก็มองว่ามันแพง แล้วก็ของกิน บอกเลยว่าอาหารกินก็คือแพงมาก ก็คือทำเองถูกกว่า ถ้าอย่างเมืองไทยเงี้ย ทำเองอาจจะพอๆกันหรือเผลอๆกินข้างนอกอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำใช่ไหม แต่ว่าที่นี่คือแบบกินข้างนอกคือแพงอะ อย่างต่ำๆที่แบบกะโหลกกะลาก็ห้าเหรียญแล้วอะไรเงี้ย ห้าเหรียญนี่คือต่ำมากเลยนะ แทบจะไม่มีแล้วนะ ก็ห้าเหรียญก็คูณสี่สิบสี่อ่ะ อืม ก็ประมาณนั้น หรือถ้าวันไหนแบบอย่างชีแพทเป็นสาย cafe hopping เนี้ย ก็จะออกไปกินข้าวข้างนอก ไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าวันหนึ่งต้องประมาณมื้อ มื้อนั้นต้องหมดไปพันหนึ่งอ่ะ ซึ่งพันหนึ่งของเราในกรุงเทพคือแบบมันกินดีๆได้เลยอะไรเงี้ย มันกินได้ทั้งวันอะ แต่อันนั้นอาจจะได้แค่มื้อเดียวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ ก็ <laughs> ก็คือแบบเปลืองมากในการที่แบบว่าจะกินออกไปกินอะไรข้างนอกต้องทำแบบอาหารเข้ามากินอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่เราอะเป็นแบบ อ่า ไปใช้ชีวิตไปเรียนรู้ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่า เออ ก็เลย อ่ะ ครั้งหนึ่งเราก็เลยแบบไปตะเวนกินอะไรที่เราอยากกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าให้ไปอยู่แบบ นานๆเป็นอยู่เป็น resident จริงๆ ก็คืออาจจะต้องแบบว่าประหยัดตรงนี้ไปไม่งั้นก็คงอยู่ไม่ได้จ้ะแม่ <laughs> ก็คืออาหารก็คืออาหารเอเชียคือ the best the best ของที่นู่นนะ ถ้ามาเทียบกับ ที่จีนหรือที่ไทยอ่ะ คือแบบรสชาติก็แพทให้หกเต็มสิบเจ็ดเต็มสิบอะไรเงี้ย คือแบบแค่รู้สึกว่ามัน compare กับอาหารฟาสต์ฟู้ดหรืออาหารแบบพวกเบอร์เกอร์ fish and chips อะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่สามารถกินได้ทุกวันไงในแต่ละวันอะซึ่งมันแพงกว่าเยอะ เออ มันอาหารเอเชียเนี่ยมันแพงมาก แต่คือเราแบบ คือเราไม่ได้แบบชอบอาหารที่มันเป็นพวกอาหารเบอร์เกอร์หรือคาร์โบไฮเดรตเยอะๆอะไรเงี้ย เราก็เลยเหมือนแบบว่ากิน คนหาคนขวายจะกินแต่อาหารเอเชียอาหารจีนเกาหลีญี่ปุ่น หรือว่าอาหารไทยเวียดนามอะไรเงี้ย ซึ่ง the best ที่สุดแล้วในตอนนั้นอะไรเงี้ย แล้วคือแบบใครก็คิดว่าแบบ เอ๊ะ คือมาเมืองนอกคือ you จะกินอาหารเอเชีย หรือ you จะกินอาหารนั้นทำไมทำไม you ไม่กินอาหารแบบ English breakfast นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ เข้าใจแล้วคือมันกินทุกวันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย แต่พอกินไปรสชาติมันก็ไม่ได้ถึงกับที่ไทยหรอก แต่คือมันก็พอแก้ขัดได้นะคะ แล้วคือความเป็นอยู่ที่นู่นนะคะ ความสะอาด มันก็ไม่ได้สะอาดขนาดนั้น แต่มัน คือมันไม่ คือเราจะมองภาพว่าอังกฤษเป็นเมืองผู้ดี เป็นศิวิไลซ์มีบิ๊กเบน มี อ่าลอนดอนบริดจ์ลอนดอนอายนู่นนี่นั่น ซึ่ง มันไม่สะอาดค่ะ <laughs> คือตามข้างถนนน่ะ ก็ยังมีขยะอยู่ แถมบางทีมีกลิ่นแบบอันไม่พึงประสงค์อย่างเช่นแบบ กลิ่นฉี่กลิ่น weed กลิ่น smoke อะไรเงี้ย เออ แถมแบบถ้าเราแบบนั่งรถไฟฟ้า หรือนั่ง tube อย่างเงี้ย นั่งรถไฟใต้ดินอย่างเงี้ย แพทว่ารถตรงรถไฟก็ไม่ได้สะอาด แถมแบบเขาสามารถเอาข้าว เอาหมา เอาเอาเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ เอาข้าวเข้ามากิน เอากาแฟเข้ามากิน ซึ่ง ที่ไทยหรือแบบที่สิงคโปร์หรือที่อื่นอะไรเงี้ย คือเขาจะ strict ตรงนี้คือห้ามกินของในรถไฟถูกไหม เออ แต่อันเนี้ยแบบ มันไม่ค่อยสะอาดนะ เออ <laughs> ในตัวรถไฟอ่ะ มันไม่ค่อยสะอาด อืม มันแบบแล้วมันก็เก่ามากๆ ใช่ ถ้าเทียบกับรถไฟฟ้าที่บ้านเราถูกไหมอืม รถไฟฟ้าที่บ้านเราแพทว่าสะอาดกว่า แต่ว่าข้อดีคือ คมนาการคมนาคมของเขา transportation ของเขาอะไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถบัส รถ tram อย่างเงี้ย คือมันครอบคลุม คือเดินทางได้แทบจะทั่วลอนดอน และนอกจากลอนดอนแล้วอะยังแบบ อย่างรถไฟความเร็วสูงจาก ลอนดอนไปแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังแบบเอ้ยมันใช้เวลาแป๊บเดียวอะอย่างเช่นสมมติเราอยากไปวันเนี้ยฉันอยากไปเคมบริดจ์วันเสาร์เนี้ย ฉันก็สามารถไปกลับได้เลยโดยใช้เวลาแค่แบบ อ่าไปไปชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมกลับชั่วโมงหนึ่งเนี้ยเออแล้วก็แบบพักผ่อนได้ที่เคมบริดจ์เลย ซึ่งมันใช้มันร่นระยะเวลาได้ เยอะมากอย่างสองชั่วโมงเอาจริงสองชั่วโมงอะ แค่รถในกรุงเทพอะแม่งก็ติดแบบ แค่บางนาไปสยามอะบางทีแม่งล่อไปแบบ หนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยแม่งโคตรเสียเวลาเลยทั้งที่แบบระยะทางมันใกล้นิดเดียวอะไรเงี้ยเออเขาก็จะมีบัตร Oyster นะคะคือบัตรหอย <laughs> บัตรนี้นะคะก็ เป็นบัตรที่ใช้ในการแบบใช้ได้รถรางรถ รถรางรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะแล้วก็รถ tram สามอันนี้แล้วก็มีแบบรายเดือนด้วยถ้าเกิดว่าใครที่เดินทางบ่อยๆนะคะก็คือสามารถ tap เติมเงิน tap หรือซื้อเป็นแบบเป็นเที่ยวเป็นแบบรายเดือนราย week อะไรอย่างนี้ได้ละ แล้วคือแบบไม่ต้องมาเปลี่ยน <laughs> เป็นเหรียญ เป็นเหรียญเป็นบัตรเป็นเหรียญเป็นบัตรอะไรเงี้ยคือมันครอบคลุมมากๆตรงนี้คือชอบจริงนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ที่นี่นะคะก็ ยังสามารถใช้บัตร debit card หรือ credit card นะคะถ้าเกิดว่าใครมาจากไทยแล้วคือแบบว่ายังไม่ได้มี Oyster เนี้ยเราก็สามารถใช้บัตรอันเนี้ย tap tap แล้วก็ขึ้นรถได้เลยแต่ว่าที่นี่นะคะ คือถ้าเป็นรถรถ tram กับรถอ่ารถบัส ก็จะไม่ใช้เงินสดนะคะจะต้องใช้บัตรอย่างเดียวเท่านั้น Wi-Fi นะคะคือที่เนี่ยมันดีตรงที่ Wi-Fi มันเยอะ Wi-Fi ฟรีมันเยอะไม่ว่าจะเป็นแบบอยู่แบบตามห้างหรือตามร้านกาแฟตามโรงเรียนอะไรต่างๆนะคะแต่คือแบบความไวคือแบบ กากมากแม่ <laughs> คือแบบจะบอกว่าแบบช้ามากแต่คือคนอังกฤษเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าหรือมันอะไรอะไรเงี้ยแล้วบางทีอยู่ดีๆนั่งรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยแล้วแบบ สัญญาณหาย เขาก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแต่คือบางทีเราเหมือนจะตายอ่ะด้วยความที่เราติดมือถือใช่ป่ะเราเป็นคนไทยอ่ะเนาะเราติดมือถือมากๆแล้วเราก็เคยมีเหตุการณ์แบบแพทหลงทางอ่ะเออแพทแบบขึ้นรถไฟผิดอะไรเงี้ย คือฉันต้องขึ้นไปข้างบนค่ะต้องออกจากสถานีแล้วก็ขึ้นไปข้างบนไปหา Wi-Fi ก่อนว่าแบบเอ้ยมันไปยังไงต่อแล้วฉันต้องกลับมาอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็แบบ เออมันก็เป็นอันอันเนี้ยคือแพทมองว่าที่ไทยคือแบบ Wi-Fi คืออินเทอร์เน็ตดีนะคือแบบความไวดีแล้วก็ราคาไม่แพงเท่าที่นี่อืมแต่ข้อดีคือที่นี่เขามีฟรีเยอะแต่คือมันไม่ไวเลยเว้ยมันแบบเฮียมันกากมาก ที่นี่เขาไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องอะไรแบบนี้เลยเหมือนเขาสามารถแบบ enjoy กับเรื่องอื่นได้เขาไม่นั่งมานั่งแบบติดมือถืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไปนั่งแบบนั่งสวนสาธารณะปิกนิกแบบนั่งชิลนั่งบางทีนอนเลยนอนกลางแดดนั่งเล่นบอลอะไรเงี้ยเออแพทว่ามันแบบเออมันน่ามันน่าหาทำอะแต่คือแบบว่า ต้องก็ต้องเข้าใจด้วยว่าอากาศที่นู่นมันก็มีแบบมีลม <laughs> มีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราแบบ บ่ายๆเที่ยงๆเงี้ยเราไปแบบนั่งสวนลุมเงี้ยมันก็ไม่ได้มันร้อนอะ <laughs> มันไม่ไหวอะเออ Cashless Society นะคะที่นี่เขาก็เริ่มที่จะแบบว่าไม่ใช้เงินสดกันแล้วคือแบบบางร้านไม่รับเงินสดด้วยซ้ำรับแค่บัตรซึ่งแพทเบื่อมากเบื่อตรงที่แบบกูแลกเงินมาเยอะไง <laughs> แล้วคือแบบ เขาไม่ค่อยใช้กันแล้วนะคะ ก็คือใครมาที่นี่อย่าลืมบัตร เดบิตนะคะเครดิต ซึ่งแนะนำให้เป็นเดบิตมากกว่า เพราะว่ามันชาร์จน้อยกว่านะคะ หรือใครทำ travel card มันเลย แนะนำ นี่นะคะเป็นอะไรที่แบบหาห้องน้ำยากมาก คือแพทเกือบฉี่แตกหลายรอบแล้วคือแบบด้วยความที่ถ้าเป็นคนไทยเงี้ยเราก็จะมีเรามีรถ ใช่ไหมเราก็มีปั๊มมีอะไรแล้วคือตามอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีห้างสรรพสินค้าให้เดินเข้าไปเข้าห้องน้ำอันเนี้ยเหมือนเขาห่วงห้องน้ำไม่รู้อันเนี้ยแพทคิดเองหรือเปล่าเออแบบ มันจะมีแค่ตามแบบ ร้านกาแฟนู่นนี่นะบางร้านเขาก็ไม่ให้เข้าด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยบางทีต้องสั่งอาหารเขาก่อนเขาถึงจะมีรหัสเพื่อเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบ ถ้า เราไปเดินช้อปปิ้งอย่างเงี้ยที่นู่นเขาจะเป็น street ในการช้อปปิ้งอ่ะเขาไม่ได้เป็นแบบ เป็นห้างที่แบบอ่าห้างนี้เข้าไปอย่างเงี้ยมีห้องน้ำอะไรเงี้ยเออแถมห้องน้ำบางทีแบบไม่รู้จะห่วงอะไรแบบห้องน้ำบางทีมีแค่ชั้นนี้กับชั้นนี้อะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้งงมากคือแบบจะฉี่แตกมาก แล้วที่นี่นะคะก็คือ homeless เยอะมากหลายคนแบบคิดว่าแบบเอ้ยลอนดอนคงไม่มีหรอกอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะมากค่ะเยอะเยอะจริงๆเยอะแบบตามข้างทางตามถนนหรือว่าตามรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือเยอะเยอะมากจริงอะไรเงี้ย ผู้คนที่นู่นนะคะ เขาก็จะเป็นคนแบบก็ไม่รู้ด้วยความที่เราอยู่ลอนดอนด้วยเราก็แล้วเราไปในฐานะแบบชิลๆอ่ะถ้าเราไปใช้ชีวิตอยู่นู่นหรือเราไปทำงานต้องเจอสังคมอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็น feel หนึ่งแต่อันนี้คือแบบคนเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราเขาก็ ก็ต่างคนต่างไปทำงานนู่นนี่นั่นเฉยๆจะว่าเขาหยิ่งก็ ก็อาจจะแต่ก็แบบคือเราไม่ได้แบบไป อะไรเราไม่ได้ไปคุกคีอะไรกับเขาแล้วมันไม่มีอะไรจำเป็นที่เราไปไปอะไรกับเขาอันนี้ตอนนี้แพทก็จะตอบอะไรไม่ได้เท่าไหร่แต่เหมือนว่าแบบ ถ้าเป็นนอกๆเมืองเขาจะดู friendly กว่าในลอนดอนอะไรเงี้ยถามว่ามันปลอดภัยไหมบ้านเมืองมันก็ปลอดภัยเรียกว่าปลอดภัยได้อยู่นะคือแบบ เราไม่เราอย่าไปเดินที่มันเปลี่ยวๆหรืออะไรกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้นี่ว่ามันแบบอะไรมันเปลี่ยวเราก็อย่าไปด้วยความที่เราก็เป็นผู้หญิงแถมเราเป็นเอเชียด้วยนะคะเราก็ต้องระวังตัวนะส่วนนี้แล้วก็ข้อระวังนะคะ ระวังของใช่ถึงโจรน่ะจะไม่ได้เยอะเหมือนปารีสอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามีคนดีและคนเลว ด้วยกันหมด ก็คือระวังตัวใช่ค่ะระวังตัวด้วยระวังอย่าไปเที่ยวเดินเล่นมือถืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราเป็นเอเชียเขาเราเป็นเอเชียด้วยแล้วเราเป็นผู้หญิงด้วยเขาจะจ้องเรามากที่สุดนะคะแต่คือตัวแพทก็ไม่ไม่เคยโดนนะแต่แบบ ด้วยความที่เราแบบระวังตัวมากๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นย่านไชน่าทาวน์อันนี้มีคนบอกว่าโดนขโมยมือถือนู่นนี่นั่นหรือย่านแถว พวกลอนดอนบริดจ์ลอนดอนอายอะไรอย่างงี้ก็โจรเยอะนะ ก็ระวังระวังข้าวของตัวเองดีๆ แล้วคนลอนดอนนะคะก็คือแพทว่าเขาแต่งตัวดี เออ อันนี้ชอบ มันเป็นแบบมันมีกลิ่นอายแบบเมืองผู้ดีอ่ะ เออ ชอบ อันนี้ชอบแบบการแต่งตัวของเขา ไม่ว่าจะไปทำงานหรือว่า อ่า ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เออ แพทดูเพลินเลย ด้วยความที่เราเป็นสายแฟร์ด้วยอะไรเงี้ย เราก็เออ เราก็ enjoy กับการแบบแต่งตัวมาก <laughs> คือเราอะก็เอาแบบเสื้อผ้าของเราไปเยอะอยู่แล้วใช่ปะแต่งตัวสนุกเลยอะเออ คือแบบไม่มีใครมานั่งมอง ไม่มีใครมานั่งจัดว่าแบบเอ้ยอีนี่แต่งตัวเวอร์เลย เรื่อง body shaming คือเอาจริงเว้ย อันเนี้ยคือเราก็เป็นคนแบบถ้าเทียบกับคนไทยอะเราก็chubby ใช่ปะแต่พอเรามาอยู่นี่เรารู้สึกว่าเราสวย <laughs> ไม่เราก็รู้สึกว่าคนที่นี่เขาไม่ได้แบบว่าดูรูปร่างหน้าตาหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม คือแบบไม่ว่าเขาจะอ้วนจะดำจะแบบจะผอมจะอะไรนู่นนี่นั่น คือเขาก็แต่งตัวกันเต็มที่ แล้วแพทมองแล้วเออมันน่ารักมันสวยดี เราคนเราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าหุ่นนางแบบแล้วแบบทำไมฉันอยากใส่เอวลอยอย่างเงี้ย แต่คือฉันมีพุงเงี้ยฉันใส่ไม่ได้อะไรเงี้ย คนที่นี่คือเขาใส่เลย แล้วคือเขาอยากทำอะไรคือเขาทำเลยแบบ เออ มันดีตรงนี้คือแบบ มันไม่ต้องมานั่งอายอ่ะ ไม่ต้องมานั่งแคร์แบบอะไร คือแบบ อ่ะไอเรื่องกาลเทศะก็อีกเรื่องนึง แต่คือแบบบางทีมันเป็นแบบอะไรที่เราสามารถทำได้ มันเป็นสิทธิของเราอะเราควรได้ทำโดยไม่ต้องแบบอายใครอะไรเงี้ย เออ เขานึกจะเชียร์บอลเขาก็เชียร์เลยจ้าแบบบอลชนะเขาก็ตะโกนออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย เออฉันชอบฉันชอบตรงเนี้ยมันดูfreedom มากๆ <laughs> แล้วคือคนที่นี่ก็คือแบบค่อนข้างบ้าฟุตบอลกันมากๆเลย เขาจะดูแบบดูบอลกันอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มาสรุปกันนะคะ ก็คือ เอ่อ ถ้าถามว่าคุ้มไหมในการไปเรียนที่นั่นแพทว่าโคตรคุ้มอ่ะ เออ ถ้าเกิดว่าพอที่จะมีทุนทรัพย์ ก็แนะนำให้ไปเรียนเถอะค่ะ มันได้อะไรหลาย ๆ อย่าง ได้เพื่อน ได้สังคม ได้อะไรใหม่ ๆ อ่ะ ที่ในไทยมันไม่มี แต่ก็ไม่ได้ว่าว่าคนที่ไม่ได้ไปเรียนที่นู่นแล้วจะไม่เก่งอังกฤษ เราสามารถฝึกภาษาอังกฤษได้เยอะแยะเลยอยู่ที่ตัวเรานะคะ แต่คือถ้ามีโอกาสมันก็สนุกดีนะ ลองไปดูแล้วกัน ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย